Show them that? No, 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 no. You turn off that cream.
ทำเมนูหมกหม้อเห็ดดำพาพี่น้องกินนะจ๊ะ ล้างเรียบร้อยเนาะ หมกหม้อแบบง่ายๆบ่มีผักอีตู่เด้อ แล้วก็ใส่เฉพาะสิ่งที่เรามีจ้ะ นะจ๊ะ แล้วก็จบจ้ะ ยุบแล้วจ้ะบ่ต้องใส่น้ำเลยน้ำหลายๆใส่ปลาร้าลงไป ใส่แต่ปลาแดกก็แซ่บจ้ะ ปลาแดกไม่นี่อร่อยทุกอย่างเนาะ แต่ <laughs> ขาดบ่ได้อยากใส่ผงนัว ผงนัวกินบ่เปลืองเลยยังซ้ำเก่า แล้วก็พริกลูกโดดซ้ำนี่เลยจ้ะไอใส่ไอกระแซบเสย กระเทียม นี่จ้ะ เสร็จแล้วค่ะ หมกหม้อ สูตรง่ายๆเนาะบ่มีพริกสด พริกแห้งนี่แหละจ้ะ หมกหม้อปลาร้าเดี๋ยวไอสิตำข้าวปุ้นกินจ้ะ
Mm, looks good, huh?
Yes darling เป็นไงถ่าบ่ไหวจ้ะ กินข้าวสามนี่สามโมง สามโมงแลง ยัมมี่นะคะ อยู่แคมป์มันดีอย่างนี้แหละพี่น้องจ๋ามันได้ย่างจ้ะ ไปล้างถ้วยก็อยู่พูนไปเอาน้ำก็ไกลไกล <laughs> อาสิยำขนมจีนง่ายๆ เผ็ดๆ มามาใกล้ๆพริกๆ เผ็ดๆไปเผ็ดบ่แซ่บไปแซ่บจากผู้ใดใส่ลงไปจ้ะบ่มีมะนาว นี่นะ มีไม่มีมะนาวนะคะ ใส่ชูรสจ้ะอีหลีนะปลาแดกพี่ไม้นี่ไม่ต้องใส่ชูรสก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ แต่เราจะใส่ค่ะ พวกอันนี้เลยเดี๋ยวนี้นะผักสวนครัว เบิ่งจนเหี่ยวจ้ะแต่ก็ต้องใส่หลายๆ เพราะว่ามันเหี่ยวเนาะแซ่บเสยแซ่บเสยจ้ะ เส้นขนมจีนนุ่มๆ by KPP แบบแซ่บไปแซ่บแซ่บมันนี่แบบเฮ็ดแบบยำกรุบกริบที่แบบว่าไม่มีน้ำนะคะ เบิ่งทรงระโบอิ่มจ้ะใส่อีก ใส่อีกนะคะ ใส่หมดนี่ก็บ่ได้จ้ะ อันนี้จับเดียวนะคะนี่จ้ะเชฟจากอีสานเหนือ
อร่อย
เอาตัวแซ่บ ไอ้แซ่บแซ่บเป็นน้องจ๋ามาเด้อจ้าเด้อ อาหารมื้อนี้ ใส่ชูรสหลายโพด มันเป็นแบบยำแบบกรุบกริบกรุบกริบไม่มีน้ำจ้ะ ไปใส่ก็บ่ได้เนาะบ่มีน้ำอีดีเด้อจ้ะ ยำแบบง่ายๆ สไตล์ KPP ก็มี แคบหมู ผักจ้ะ มีผักเนาะโอ้ยลืมลืมลืม ลืมใส่หอม ขอบคุณ ใส่หมดเลย นี่ค่ะ ready to eat ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอพาพี่น้องมากิน เอ่อ อบหม้อเห็ดดำเนาะ แล้วก็ยำขนมจีน by KPP ไผ่บ่แซบอายแซบเนาะจ้ะเนาะฝากใน ฝากในเด้อจ้ามีทั้งน้ำน้ำกะปิ น้ำปลาร้าแล้วก็ข้าวปุ้นแห้งเนาะ แล้วก็มีกุ้งจ้ะ มีผักนี่เนาะ แล้วก็ก่อนที่สิกินไอมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากพี่น้องเนาะพี่น้องจ๋าไอไปโคกไปดงตากแดดตากฝนหน้าก็ยังบ่ดำเนาะจ้ะเนาะเออ เพราะว่าไอมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้จ้ะพี่น้องลองเปิดใจใช้นะคะใครเป็นฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวหมองคล้ำลองใส่ตัวนี้เบิ่งเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวไอซิทิม ส่งการติดต่อไว้ให้ให้พี่น้องข้างเทิงเด้อจ้ะเด้อมาจ้ะ มาอย่ารีรอจากขนมจีน by KPP ไผบ่แซ่บไอแซ่บฝากไว้ในเด้อจ้ะเด้อขายเดือนละเทื่อจ้ะ ขายต้นเดือนเนาะ <laughs> ขายหลายเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อเอา อืม ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ส่งรีวิวมาให้น้องอุ้มอิ่มเพิ่นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าน้องอุ้มอิ่มได้จ้ะเป็นคน รับออเดอร์เนาะมาจ้ะ มื้อนี้พ่อใหญ่กินแล้วเด้อ อือหือ อือหือ ไอซิบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้เสียงดังเลยจ้ะเสียงเหมือนอะไรสักอย่างนะเวลาโยกเนี่ยเนาะ อืม <laughs> แต่ไอบริโตเด้อ มาได้จ้ะเด้อมากินข้าวกับไอเนาะ แล้วก็ไออยากบอกเนาะเอ่ยเพิ่นเฮ็ดให้คนเข้าใจผิดว่า ประเทศสวีเดนใส่เงินยูโรบ่เจ้าคือว่าเงินยูโรบ่ได้จ้ะใส่เงินโครนแต่ว่าที่ไอว่าเป็นเงินยูโรเพราะว่าคือไอชินกับเงินยูโรนะจ๊ะเนาะ แล้วพยายามเพิ่นบอกว่าการคิดเงินยูโรให้มันการคิดเงินโครนให้มันง่ายแค่ตัดข้างหลังออก ถ้าสมมติว่าหนึ่งร้อยสี่สิบโครนก็จะเป็นสิบสี่ยูโร ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบก็จะเป็นเก้าสิบเก้ายูโรแบบนี้พี่น้องจ๋าไอก็เรียกว่าเป็นเงินยูโรนะจ๊ะเนาะไอก็ต้องขอโทษนะจ๊ะเนาะเฮ็ดให้คนเขาจะคิดว่า เขาจะใส่เงินยูโรอยู่บ่แบบนี้ด้วยความที่ไอกับปานี่มาเที่ยวสวีเดน บ่ได้แลกเงินโครนมาใส่บัตรเครดิตเนาะจ๊ะเนาะ อืม ครับ พ่อใหญ่หนาว ชงกาแฟ เดี๋ยวก็คงออกมา นั่นแหละจ้ะ แล้วก็เล่าให้ฟังเนาะ อืม กุ้งกระทึกถึกจ้ะ สั่งกิโลเนาะ ประมาณ สี่สิบโคนอะสี่ยูโร ห้าสิบโคนไหม เอาบ่หลายเพราะว่าป้าเพิ่นบ่กิน ยำแบบแห้งๆก็แซ่บจ้ะ เส้นเล็กอร่อย อายบีบสิวตัวนี้ ตอนนั้นนะ มันยังบ่เป็นหัว มันยังบ่สุก ยังบ่พอเก็บ อายเก็บอายก็เลยได้ของฝากมาเป็นดำจึงครึ่งเลย พยายาม ทา สิว สิวประจำเดือนขึ้นทุกเดือนทุกเดือนพี่น้องจ้ะ บ่ข้างกะหน้าผาก
Yes.
I don't call you. <laughs> I don't need you. <laughs> มา หมก แซ่บแซ่บ มื้อนี้ในแคมป์มีรถไอแล้วก็อีกคันหนึ่งจ้ะเงียบเงียบ
You want me to show like that?
<laughs>
No, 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 no. I'm cold.
ยังโกนเหรอ ซิซิไปขายโรตีอยู่ใช่เนาะ
สวัสดีครับพี่น้องจ๋า Today it's a very cold day. Humid, not cold, but humid. I'm freezing. I don't know how a Thai woman can survive like that. But
ป๊าบอกว่า มันนี่หนาว เป็นชื้นๆมันก็เลยใส่ <laughs> ปากไป If you are cold, you can go in นะ
Mama, I stay five minutes with you just to to help selling your uh, your beautiful cream, because I use that cream
เดี๋ยวนี้ <laughs> If you were
every night before going to bed. I take that wonderful cream, which is one of the best things you can find on the market now. And I take a little of that cream. And the next morning,
And beauty.
I am younger and younger.
<laughs> ผู้ใหญ่ มันมีอะไรจ้ะ
No, I'm not joking. That cream is excellent.
True แบบนี้แหละพ่อใหญ่นะมีเมียพี่บ้าก็เป็นพี่บ้าจ้ะ
<coughs>
You eat already เนาะ
Yes.
ป้ากินแล้ว นี่จ้ะคำใหญ่ๆ
Yep. I go in, I am too cold.
อืม
Huh?
บายบายพี่น้องก่อน
Bye bye,
พี่น้อง
Pinongcha.
เซ่บายบาย
Bye bye, Pinongcha. I'm cold, so I will leave. Go and show you that beautiful cream.
<laughs> พี่น้องเพิ่นยังเพิ่นหนาวจ้ะโอเค see you บายบายจุ๊บจุ๊บ
Thank you for letting me show my face.
เดี๋ยวนี้นะ now no need to call him immediately on video. <laughs>
Uh,
อืมครับ
Oh my God, I will go under the, the blanket. I'm too cold.
ฉันจะไปมุดอยู่ใต้ผ้าห่มแล้วนะเพิ่นหนาวจ้ะ ข้าวข้างในมันอุ่นเลยค่ะ มี พัดลมฮ้อนอะนะ อยู่ในบัด หนาว ไอแซ่บกุ้งเนี่ย เป็นกุ้งที่แบบว่า ไอ้บ่รู้เขาเอิ้นว่ากุ้งหยังมันสิมีไข่ คือกุ้ง คือกุ้งอยู่ญี่ปุ่นเลยจ้ะน้อยๆที่เขาจะเอาใส่สลัดอะเอาใส่แบบ ซูชิน่ะอร่อยนะอร่อยมาก หัวลายแต่ละมือหัวหัวเลยหัวสองคนนี่แหละจ้ะ บ่เต็ม เผ็ดเผ็ด เผ็ดบ่หลายเพราะว่า พริกเกาหลี มา แซ่บๆจ้ะ อยากกินเผ็ดๆแบบนี้ นานแล้ว แต่ว่า ลามาจากหาเห็ดเนี่ยเมื่อยเมื่อย ก็ต้องกินแบบว่าอาหารง่ายๆอืม กรอบกรอบผักหวานพร้อม ใส่มะเขือแต่บ่มักกินมะเขือกินได้อยู่จ้ะแต่ก็บ่หลายแต่มะเขือสดๆผัดกินอืม อาจจะสิได้กลับบ้านอยู่หรือบ่พฤศจิกายนนี่จ้ะ น้องชายของป้า เพิ่งลงทะเบียนเนาะ มันต้องลงทะเบียนเนาะเดี๋ยวนี้นะ ถ้าผู้ใดอยากไปเมืองไทยถ้าแบบว่าบ่แม่นธุระอีหลีเพิ่นก็ตามคิวเนาะ น้องชายป้าได้คิวเดือนพฤศจิ อืมอายกะ บ่รู้ ว่าสิจั่งไหนเพราะว่าต้องเมื่อก่อนแล้วจั่งโทรไปจอง ว่า ตั๋วที่เรามีนี่สามารถยังใช้ได้อยู่บ่หรือว่าต้องเลื่อนตั๋วก็ยังบ่รู้จ้ะต้องเมื่อฝรั่งเศสจั่งรู้เนาะ น้องสายปากโทรมา ได้คิว ตุลาพฤศจิ แล้วก็ยังกักตัวสิบสี่มื้อจ้ะ จ่ายค่าโรงแรมเอง อายก็คงเป็นแบบนั้นแหละถ้าอายมาพฤศจิ สิบสี่มื้อในโรงแรมเป็นอย่างที่น่าเบื่อมากพี่น้อง ห้ามออกไปไกลเกินหนึ่งกิโล หรือ อีกทางหนึ่ง ตอนนี้ไอมีสองวีซ่าเนาะเชงเก้นเก้าสิบหมื่นนะไอยังบ่ใส่จ้ะสองปีตัวนะ ตัวนี้ไอใส่วีซ่าหนึ่งปีมันหมดเดือนพฤศจิ หรือไอสิใส่วีซ่าตัวนั้นแล้วอยู่จนฮอด ปีใหม่จ้ะ บ่รู้ เพราะว่า ฝรั่งเศสมากลับมาร้ายแรงอีกทีหนึ่งเนาะ ปารีสนี่ ตอนนี้ เป็น red zone เลยจ้ะ อืม เป็น red zone เนาะ ว้า จักสิเฮ็ดแนวใด อยู่นี่ safe safe พี่น้องจ๋าสวีเดนนี่ safe อีหลีนะ บ่รู้ว่า จะว่าแต่สิกลับไทย กลับฝรั่งเศสก็จักสิกลับได้หรือบ่ตอนนี้นะ บ่รู้เลย โอเคเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนเด้อจ้ะเด้อไอก็กินแซ่บแซ่บจ้ะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย